สวัสดีครับ ต้อนรับสู่ Deep Dive ครับ คือสงสัยไหมครับว่า ไอสสารที่เราจับต้องได้เนี่ย ลึกๆลงไปแล้วมันคืออะไรกันแน่ มันมีแนวคิดหนึ่งที่น่าสนใจมากเอ่อจากศตวรรษที่ สิบเก้า เกือบจะหายไปแล้วด้วยซ้ำ เขาบอกว่าสสารอาจจะไม่ใช่ของแข็งๆนะครับ แต่เป็นเหมือนกระแสวังวน
ใช่ค่ะ เป็นไอเดียเก่าของลอร์ดเคลวินเลย ที่ตอนนั้นเขาคิดว่าอะตอมอาจจะเป็นวังวนในสิ่งที่เรียกว่าอีเทอร์นะคะ ตัวกลางที่เชื่อกันว่ามีอยู่ทั่วอวกาศ แต่พอพิสูจน์ไม่ได้ว่าอีเทอร์มีจริง แนวคิดนี้มันก็เลยเอ่อเหมือนกับถูกลืมไปพร้อมๆกัน
ครับ แต่ว่าหนังสือ The Vortex Key to Future Science ที่เราจะมาเจาะลึกกันวันนี้ เขาหยิบเอาแก่นไอเดียนี้มาปรับปรุงใหม่ ให้มันเข้ากับฟิสิกส์ยุคเรา คือเขาเสนอว่าไม่ใช่อีเทอร์ แต่เป็นพลังงานบริสุทธิ์นี่แหละ ที่มันหมุนวนจนกลายเป็นอนุภาคต่างๆขึ้นมา คือเปลี่ยนมุมมองไปเลย จากของแข็งเป็นพลังงานที่เคลื่อนไหว
ถูกต้องค่ะ จุดสำคัญคือมองว่าสสารไม่ใช่แค่พลังงานที่แบบว่าถูกแช่แข็งไว้นิ่ง ๆ แต่เป็นพลังงานมหาศาลเลยนะคะ ที่ถูกกักไว้ในรูปของการหมุนวนอย่างรุนแรง ภาพนี้มันช่วยให้เราเห็นภาพสมการ E เท่ากับ เอ็ม ซี square ชัดขึ้นมากเลย คือมวลสารเนี่ยจริง ๆ แล้วมันคือพลังงานในรูปแบบของการเคลื่อนที่ไม่ใช่แค่สภาวะเฉย ๆ แล้วมันอาจจะอธิบายไปถึงความเสถียรของสสาร หรือแม้แต่เรื่องประจุไฟฟ้าบวกลบ ก็อาจจะมาจากทิศทางการหมุนวนเข้าหรือออกของวังวนนี้แหละค่ะ
โห ฟังดูเป็นการให้ภาพ E เท่ากับ เอ็ม ซี square ที่มัน dynamic มาก ๆ เลยนะครับ แต่เอ่อหนังสือเล่มนี้ไปไกลกว่านั้นอีกใช่ไหมครับ เห็นว่าพูดถึงเรื่องความเร็วด้วย
ใช่ค่ะ ตรงนี้แหละที่ท้าทายความคิดเรามากๆ หนังสือเขาตั้งคำถามว่า แล้วถ้าการเคลื่อนที่พื้นฐานมากๆ ที่ก่อตัวเป็นพลังงานเนี่ย มันดันเร็วกว่าแสงได้ล่ะ ถ้ามันเป็นไปได้จริง ๆ มันจะเกิดสิ่งที่เขาเรียกว่าพลังงานเหนือระดับหรือ super energy ขึ้นมา ซึ่งมันจะสร้างความเป็นจริงอีกชั้นหนึ่งเลย ที่อยู่นอกเหนือกาลอวกาศที่เรารู้จัก คือสัมผัสไม่ได้ มองไม่เห็น
เดี๋ยวเดี๋ยวนะครับ เร็วกว่าแสง นี่มันมันขัดกับทฤษฎีสัมพัทธภาพพิเศษของไอน์สไตน์เลยใช่ไหมครับ อันนี้หนังสือเขาอธิบายยังไง หรือว่าเราต้องโยนกรอบเก่าทิ้งไปเลย
เขาเสนอแบบนี้ค่ะว่ากฎฟิสิกส์ที่เราเข้าใจกันทุกวันนี้เนี่ยอาจจะจำกัดอยู่แค่ในชั้นความเป็นจริงที่เราสังเกตเห็นได้เท่านั้น ถ้ามันมีพลังงานที่สั่นหรือเคลื่อนที่เร็วกว่าแสงจริง ๆ มันก็อาจจะอยู่ภายใต้กฎเกณฑ์ที่ต่างออกไปก็ได้ แนวคิดนี้เขาเรียกว่าการเปลี่ยนสสารหรือ transubstantiation นะคะ คือเหมือนกับว่าเราสามารถเร่งหรือลดความเร็วของวังวนพลังงานเนี่ยให้มันข้ามกำแพงความเร็วแสงไปมาได้ เพื่อสลับสถานะระหว่างสสารที่เรารู้จักกับพลังงานเหนือระดับ
อ๋อ ถ้าเป็นอย่างนั้นจริง ๆ นะครับ นี่ก็อาจจะเป็น คำอธิบายที่เป็นไปได้แบบหนึ่ง แม้จะฟังดูหลุดโลกมากสำหรับปรากฏการณ์แปลกๆที่วิทยาศาสตร์ยังอธิบายไม่ได้ อย่างพวกเรื่องการปรากฏตัวหรือหายตัวไปเฉยๆที่เราเคยได้ยินกันมานะครับ
ใช่ค่ะ หนังสือเขาเชื่อมโยงไปทางนั้นเลย อย่างเช่นกรณีศึกษาของไซบาบา ที่มีนักวิจัยไปสังเกตการณ์แล้วก็บันทึกปรากฏการณ์อย่างการเสกของออกมาจากความว่างเปล่า แนวคิดนี้ก็เสนอว่าอาจจะเป็นการดึงวัตถุจากคลังในมิติพลังงานเหนือระดับ หรือสร้างมันขึ้นมาใหม่เลยก็ได้ หรือแม้แต่เรื่องการปรากฏตัวในสองที่พร้อมกันหรือ bilocation ที่มีเรื่องเล่าของเออสวามีพระนาบันนันดา หรือหลวงพ่อปีโอเนี่ย ก็อาจจะอธิบายด้วยกลไกคล้ายๆกัน คือการเปลี่ยนสสาร ข้ามกำแพงแสง หรือสร้างร่างจำลองขึ้นมา
ฟังแล้วก็ทึ่งนะครับ แต่ก็ยอมรับว่ามันเอ่อค่อนข้างสุดขอบมาก ๆ ถ้าเทียบกับวิทยาศาสตร์กระแสหลัก แล้วแนวคิดวังวนเนี่ย มันเปลี่ยนมุมมองต่อเรื่องอวกาศกับเวลาด้วยไหมครับ
เปลี่ยนค่ะ คือเขาเสนอว่าอวกาศอาจจะไม่ใช่แค่ความว่างเปล่าโล่งๆ แต่เป็นเหมือนสนามพลังงานบางๆ ที่แผ่ออกมาจากศูนย์กลางของวังวน คือสสารเป็นส่วนที่เข้มข้น ส่วนเวลาเองก็อาจจะเกิดจากการหมุนวนซ้ำๆของวังวนพลังงานพวกนี้ล่ะค่ะ เหมือนเป็นจังหวะพื้นฐานของจักรวาลไปเลย มันเลยเชื่อมโยงสสารอวกาศแล้วก็เวลาเข้าด้วยกัน ซึ่งก็ไปคล้องกับแนวคิดของทฤษฎีสัมพัทธภาพอยู่นะคะ ที่ว่าสสารมันสัมพันธ์กับกาลอวกาศ
ครับ แล้วพอเอาเรื่องการเปลี่ยนสสารข้ามกำแพงแสงมาจับกับเรื่อง UFO ล่ะครับ ที่เราได้ยินว่ามันเคลื่อนที่แปลกๆ หรือหายตัวได้ฉับพลัน
ก็เป็นอีกความเป็นไปได้หนึ่งที่หนังสือเขาลองเสนอค่ะ คือแทนที่ UFO จะต้องเดินทางข้ามอวกาศอันไกลโพ้นมากๆ เนี่ย พวกเขาอาจจะใช้วิธีเข้าออกจากมิติหรือกาลอวกาศของเราผ่านการเปลี่ยนสสารนี่แหละ ซึ่งอาจจะต้องใช้เทคโนโลยีขั้นสูง หรืออาจจะเป็นพลังจิตก็ได้นะคะ แนวคิดนี้มันก็เลยนำไปสู่ภาพของจักรวาลที่มีหลายมิติ หรือภพภูมิซ้อนทับกันอยู่ เหมือนตุ๊กตาแม่ลูกดกของรัสเซียเลยค่ะ ที่แต่ละชั้นสร้างจากพลังงานเหนือระดับที่มีความเร็ววิกฤตต่างกันไป
สรุปแล้ว Deep Dive ของเราวันนี้ก็ได้พาไปสำรวจแนวคิดกระแสวังวนแห่งพลังงานจากหนังสือ The Vortex นะครับ ซึ่งพยายามจะให้ทั้งมุมมองใหม่ๆ กับฟิสิกส์พื้นฐาน แล้วก็ยังเสนอคำอธิบายที่เป็นไปได้สำหรับปรากฏการณ์ที่ยังเป็นปริศนาอยู่ ถึงแม้ว่าเอ่อมันจะยังอยู่นอกกรอบวิทยาศาสตร์กระแสหลักพอสมควรเลย
ใช่ค่ะ แล้วก็อยากจะทิ้งท้ายให้เราลองคิดกันดูนะคะว่า ถ้าหากสสารคือพลังงานที่หมุนวนจริง ๆ แล้วพลังงานก็สามารถมีรูปแบบที่เร็วกว่าแสงได้ จนเกิดเป็นมิติอื่น ๆ ซ้อนทับอยู่กับโลกของเรา ความเป็นจริงที่เราสัมผัสอยู่นี้ ก็อาจจะเป็นแค่ผิวหน้าชั้นเดียว ของจักรวาลที่มันซับซ้อนแล้วก็กว้างใหญ่กว่าที่เราเคยจินตนาการไว้มาก ๆ ก็เป็นได้ คำถามคือ แล้วอะไรล่ะ ที่อาจจะรอเราอยู่ในมิติเหล่านั้น